<laughs> น้องกาย อีแม่ไปเบิ่งเห็ดกันเด้อ เข้าป่ากันเด้อ <laughs> ทุกคนเมื่อนี้พาเข้าป่าเบิ่งเห็ดนะคะเมื่อวานนี้พ่อใหญ่ฝรั่งว่าไข้ขึ้นนะคะ ไปถอนฟันมาเมื่อก่อนนี่เราเมื่อวานนี้ไข้ขึ้น เมื่อนี้ไข้แน่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี
Hur mår du idag?
Ja, nu. Mår bättre.
Mår bättre mår bättre ก็คือดีขึ้นนะคะ ทุก คน
Ja, men jag är så trött.
อืมแต่ว่าก็ยังเมื่อยอยู่
Jag
ข่อยคุ้มแล้วนะคะ
är helt fitness freak.
ข่อยคุ้มแล้วว่าเมื่อนี้เขาน่ะเข้าป่าไปเบิ่งเห็ดทัด คันตะแลนข่อยวาจั่งซี้นะคะเราก็เลยว่า
Jag måste ta hem den.
เออ เดี๋ยว พาไป
Måste ta hem den.
อืม
Vagnen.
But we don't have uh
Nej, jag måste laga.
ว่าสิว่าเฮาบ่มีอ่าแนวลาก ไปค่ะ ไปเบิ่งนะคะ ว่าข่อยสิได้เห็ดบ่มื้อนี้ ข่อยบอกแม่ว่าให้เจ้าย่างนำถนนนั่นแหละเดี๋ยวข่อยจะเข้าไปหา ในป่าเองค่ะว่าจั่งซี้นะคะ มื้อนี้อากาศดีค่ะทุกคน เมื่อเช้านี้ก็หนาวนะคะหกองศาเมื่อเช้านี้ อันนี้โอเค I go in I go this way I
Du går här. Ska du gå runt hela? Oh.
yeah and then you can
Okej, jag går runt här.
อ่า เราบอกพ่อใหญ่กูไปย่างไปนำหนทางนะคะข่อยก็ จะเข้ามาในนี่นะคะ เพราะว่าข่อยบ่อยากให้เราเข้ามาในอ่ะ ในป่าปานใดนะคะเราห่วงกับไข้แน่ว่าเราไข้ขึ้น หาเทื่อ อ่าอีหยังก็แมงนั่นนะคะ หมัดแหมกัดเราเดี๋ยวเราสิป่วยอีก <laughs> ทุกคนปีนี้น่ะข่อย ป่านี้น่ะบ่ค่อยมีเห็ดเลย เห็ดเผิ่งหวานก็บ่มี ค่ะ เบิ่งค่ะ ป่าก็เป็นแต่มีเห็ดมีเห็ดเด้ แต่ว่าแฮ่งบ่มี แปลกแปลกเห็ดเผิ่งหวานบ่มีเลยปีนี้ เบิ่งดูค่ะทุกคน ขนาดฝนตกอ่ะอาทิตย์วังหันตกทุกเมื่อ เห็ดอยู่ไส เห็ดอยู่ไส เบิ่งดูค่ะ เห็ดเผิ่งหวานเคยหลายๆนะก็บ่มีเลยปีนี้ เอฟ ซี หลายๆท่านก็บอกว่าไปเก็บเห็ดแน่ไปเก็บเห็ดทำคลิปเก็บเห็ดมาให้เบิ่งแน่ ก็จังซี่ล่ะทุกคน เก็บเห็ดมันก็บ่มีเห็ด ให้ทายก็เลยบ่มันมา ทางอื่นคือหลายแท้ ทางอื่นหลายค่ะแต่ว่าทางนี้บ่มี นะคะ เดี๋ยวค่อยพ้อเห็ดก่อนถ้าบาดนี่เขาจังค่อยสิถ่าย มันสิพ้อบ่ นะคะ ป่านี้นะเห็ดเพิ่นหวานเคยหลายๆนะคะ แต่ปีนี้นะ ไม่เห็นเลยทุกคน เห็ดทัดคันตะแลนก็บ่ เห็น อืม อ่อนซ้อนศาสตร์ นะคะ นะคะทุกคนข่อยเงิน ข่อยย่างอยู่ในป่านั้น บ่มีเห็ดจักดอก <laughs> ข่อยละนาย ตายตาย เฮ็ดจั่งใดมื้อนี้จั่งค่อยสิได้กินแกงเห็ด ว่าสิได้เห็ดทัดคันตะแลนเห็ดเผิ่งหวานจักสองสามดอก มาแกง ว่าซั่นคิดว่า โอเค อันนี้ ออกมาจากป่าพ่อใหญ่แล้วนั่งถากข่อยอยู่อยู่ <laughs> โอ้ยตาย อยู่อัน โขดหินนะคะทุกคน I looking redan ingenting. <laughs> โอเค เฮ้ย เป็นไงวะเธอคือออกมา ว่าซั่นออกมาจังได๋บ่มี <laughs> พ่อใหญ่ว่า แม่นน่ะอยู่นี่บ่มีย่างไปอีกก็บ่มีคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นเฮาเมียบ้านว่าซั่นค่ะทุกคน โอ้ยข้อยละเงิด
Det är fint väder.
ยอ fint väder idag มื้อนี้อากาศดีดีค่ะทุกคน เบิ่งดูค่ะบรรยากาศดีมื้อนี้ ตอน
Nej, now it's too dry.
มื้อเช้านี้นะหกองศา เย็นแน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะ ดีแล้วมีลมวี วี
Men när skogen är borta, då blir det, det blir ännu torrare i skogen då.
อ๋อ precis ทุกคนสำหรับมาย่างออกกำลังกายนั่นแหละ <laughs> เพราะย่านอากาศหนาวนะคะเขาก็เลยใส่เสื้อจำคอเลยมื้อนี้ เพราะว่ามื้อเช้านี้มันหนาว ไกลเติบเด้อค่ะเนี่ย บ่ได้กินแกงเห็ดเท่ากับไปกินตำแครอทใส่ถั่วพุ่มอยู่บ้านคือเก่าล่ะค่ะทุกคน <laughs> ก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ Kan ju vara uh, ingen växa upp här this year denna år. ทุกคนนั้นข่อยสิว่าบ่ได้เลยก็บ่แม่นได้สี่ดอกอยู่นะคะ <laughs> นั่นแหละ มึงดู ได้ต้นซาด <laughs> น้องไก่อีแม่มาแล้ว <laughs> ได้สี่ดอก อ๋อ โอเค what they say
Bara lite kom.
เพิ่งค่ะมากันนี่นะ
De är inte färdiga.
อ่า what what they äta floor honey
Från vi make saft bara.
อ่าฮะพะเยว่า มัก
Men de är, de är stenhårda.
โอเค
De är inte färdiga, det måste bli vinter först.
อ๋อ แล้วว่าหมากอันนี้เขาไปเฮ็ดน้ำซับค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันทันได้ได้พอนั่นดอก เพราะว่าพุ่นน่ะอ่า winter เขาเก็บตอน winter ว่าซ่าน ย่างจนว่า อ้อมป่าก็บ่ได้เฮ็ดอะค่ะ ทุกคนก็สิได้มา เก็บอัน หัวอันนี้อยู่นี่ละกิน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ เดี๋ยวลงมา เอาแครอทกับถั่วพุ่มอีก ทุกคนป้าไปชมอ่ะ ดอกไม้ข่อยเบิ่งดู ข่อยก็บ่ได้อัน ดูแลดอกแต่ว่าสองสามมื้อที่ผ่านมาฝนก็ตกนะคะ เบิ่งดอกอันนี้ยังยังอยู่ค่ะทุกคน เบิ่งดูดอกสีชมพูอ่อนนะคะ สีม่วงอ่อนนะคะ เบิ่งดูค่ะ มาเฮาข้ามมาเบิ่งอ่ะช่อดอกกุหลาบช่อนี่ดูทุกคนเบิ่ง ป๊าดที่โถ ช่อใหญ่คัก เบิ่งดูค่ะ งามค่ะงามแน่
Nu har den hönan gått ut. Mm.
ก็เป็นแมงอันเข้าหูข่อยติทุกคน ปักค่ะทุกคนบาทนี้เราไปเก็บมะเขือเครือมะเขือเทศ แครอทแล้วก็ บักถั่วพูมนะคะ วันหนึ่งหันนะ อ่า เห็บติดข่อยม้าน้ำค่ะทุกคนเห็บจากป่า <laughs> ตั้งว่าสองตัวนะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเก็บอ่ะ นะคะเรามาเก็บมะเขือเครือก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็เก็บหมาก หมากที่มันนั่น อันเพิ่มเพิ่มนี่แหละค่ะเอาไปไว้มันก็สุกเองนะคะเนี่ย นั่นแหละ นี่ค่ะทุกคนนี่แหละ ดกมากนะคะเนี่ย ไปตำส้มตำแซ่บแซ่บมะเขือเครือเนี่ย เขาเอิ้นมะเขือเครือเชอรี่ด้วยค่ะเนี่ย หลายอยู่เลยทุกคน เสียงเพื่อนบ้านแล้วไล่เลื่อยไม้แต่เราเฮ็ด มาค่ะบัดนี้มาเก็บ ถั่วพุ่มนะคะกับแครอท ทุกคนเบิ่งหมักถั่วพุ่มโอ้ยหมักเขียเขียข่อยเหีย <laughs> ทุกคนเบิ่งดู อ่าที่ขอ ทุกคนเบิ่งดู เต็ม อันนี้เต็มถาดเลย ทุกคน เอาไงเก็บไปเลย เบิ่งค่ะทุกคน งามบ่คะ ใหญ่เลย เบิ่งค่ะทุกคน อ่าหมากอ่ามะเขือเทศข่อยข่อยก็จะเก็บแบบว่า บ่ให้มันสุกเที่ยคักนะคะ เอาไปไว้ในบ้านเดี๋ยวมันก็สุกแดงเองนะคะ มาดูค่ะ ได้หลายบ่ ทุกคนเบิ่ง <laughs> ได้หลายคักแน่ข่อย ข่อยจะต้ม ข่อยจะต้มแล้วก็ลวก เออข่อยจะลวกแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ แต่ว่าบ่ต้มมื้อนี้ดอกทุกคน เดี๋ยวข่อยหาถุงมาใส่ก่อน ข่อยจะลวก ลวกมื้อใหม่ค่ะทุกคนมื้ออื่น มื้อนี้ข่อย จะตำนี่กินก่อน เบิ่งดูค่ะบ่แม่นได้น้อยๆได้ตั้งหลาย ค่ะทุกคน นี่อันนี้เป็นนี่อีกนะคะ นั่นแหละ ทุกคนเดี๋ยวจักหน่อยเราจึงค่อยมาตำแครอทอ่าใส่ถั่วพูมกินกันนะคะ ตอนนี้ข่อยก็จะอ่าต้มกาแฟจิบกาแฟกับพ่อใหญ่สักก่อนนะคะ พักผ่อนจากข้าวก่อนนะคะทุกคนนั่นแหละตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วนะคะ ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย